โอเคครับผมก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมดีมคุงนะครับผมและวันนี้นะครับเรามาอยู่ใน skin พี่เต้เอ็กซ์ไฟเออร์นั่นเองนะครับผมแดบเนี่ยโอ้โหวันนี้นะครับนะ เราจะมาเอาชีวิตรอดด้วย pickaxe แตงโมนั่นเองนะครับผมนี่ครับโอ้โห มีเป็นล้านเลยนะครับ นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับคอนเทนต์ใหม่ที่ผมเพิ่งคิดมาได้เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะครับนี่ครับเต้นโชว์เลยนะไม่กดไลค์นี่พี่ไม่เต้นนะเออเซ็งเลยนะไม่กดไลค์กันเนี่ยเฮ้ยเซ็งจริงๆเลยชอบบอกว่าทำไมพี่เต้ไม่มาสักทีก็รอก่อนสิครับเดี๋ยวพี่เต้ก็มานะเออขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่เต้ก็จะมานะเต้นเต้นฮึบฮึบโอเคเข้าเรื่องนะครับก็คือพี่เต้เนี่ยยังมาไม่ได้นะครับนะก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับนะก็รออีกอดใจอดใจเดียวนะครับนะก็ดูคลิปพี่ไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาเอาชีวิตรอดด้วย pickaxe แตงโมนั่นเองนะครับนะเอาชีวิตรอดนี่คือเหมือนว่าเป็น part part ไปเนาะแต่คือ part นี้เอาชีวิตรอดด้วย pickaxe แตงโม part หน้าเอาชีวิตรอดด้วย pickaxe อื่นๆอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันได้ว่าอยากให้เอาชีวิตรอดด้วย pickaxe อะไรนะครับนะก่อนอื่นเลยเราต้องตัดไม้ครับใช่นะครับนะวันนี้พี่มาเป็นพี่เต้สักแป๊บหนึ่งนะเออโอเคจัดไปตอนนี้อยู่ในภาค หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นั่นเองละครับผมโอเค ได้มาแล้วได้ไม้มาประมาณแปดอันนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับนะมีแต่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแต่ผมต้องการที่จะ ลงเหมืองนะครับเพื่อที่จะใช้ pickaxe เนี่ยให้มันคุ้มค่านะครับนะเพราะว่าเรามีแค่ pickaxe ไงใช่ไหมล่ะเราไม่มีอย่างอื่นแล้วนอกจาก pickaxe นะครับ โอเคหลายๆคนบอกว่าพี่เอา skin อ่าไม่ใช่เอา skin เอา texture pack แบบว่าธรรมดาสี default พี่ก็จัดให้เลยนะเออนี่ texture pack default เลยส่วน skin ก็ skin พี่เต้นะครับ โอเคก็เอาเป็นอะไรเดีย อืม เอาเป็นขวานดีกว่าเนาะ อืมขวานกับดาบ อยากได้ดาบแตงโมมากเลยนะครับ <laughs> มันคงจะดีน่าดูนะอ่าโอเคจัดไปนี่ครับนะเราได้เสบียงมาพอพออิ่มพออิ่มพออยู่ได้นะครับพอเอาชีวิตรอดเราได้ นะครับโอเคจัดไปเอาชีวิตรอดในคืนแรกพอนะครับเอาชีวิตรอดในคืนแรกด้วย pickaxe แตงโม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 น่ารักจัดไป เฮ้ยมีแกะแล้วอย่างนี้แล้วก็พอนอนได้แล้ววันนี้แกะจ้ะ เอามาวันดีแกะวัดดีวัดดีวัดดี จริงๆอะข้าไม่อยากฆ่าเจ้าหรอกนะแต่มันไม่มีกรรไกรนะสิ นี่ครับ โอ้ pickaxe แตงโมก็ขุด ก็มันก็ช้านะแต่ก็ ไม่เป็นไร นะครับนะมันเป็น pickaxe แตงโมไงโถไอ้ดูท่าขุดด้วยอะเจ๊ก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 เฮ้ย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  ได้ยังวะเฮ้ยได้แล้วอย่างนี้ต้องเต้นสิครับเฮ้ยเฮ้ยจะ นี่แดบไปต่อครับ <laughs> มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละไอ้บ้าเอ้ย มาไป คือแบบเรามีเยอะมากเลยนะครับนะเออเราไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ไหนครับอยากโชว์ครับอืมเฮ้ยเราได้ไฟว่ะเออผมตัวเตี้ยเกินนะครับเอาไงดีอืมเอาบอกนี้ก็ได้โอเคสวัสดีครับ เจอจึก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 โอเคไป เร็วสิอืมก็พี่ก็จะทำผลงานให้ดีกว่านี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับนะแล้วก็คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับคือแบบพี่เป็นคนที่อ่านคอมเมนต์นะเว้ยแล้วพี่เป็นคนซีเรียสมากอะแบบ มีคนแบบคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ยพี่ก็เอาไปนั่งคิดทั้งวันเลยนะเว้ยแบบ ไปทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย นะคือผมอาสามาช่วยอะครับนะอืม นะผมอยากช่วยอะเพราะว่าพี่เต้เขาเคยช่วยผมมาเยอะนะครับนะอืมเขาช่วยผมจากผมเนี่ย สองพัน sub เออประมาณห้าพัน sub เนี่ยแหละแล้วเขาช่วยผมมายันสองแสน sub อะเขาไม่เชิงว่าช่วยเขาคือแบบให้คำแนะนำอะแล้วผมมาถึงจุดๆนี้ได้เพราะเขาอะเพราะเขาแนะนำผมมาเออผมก็แบบ ดีใจอะครับผมก็เลยเออตอบแทนในการช่วยกับเขาละกันเนาะอืม ก็ถือว่าน้ำใจนะเออมีอะไรก็ช่วยๆกันไป นะครับตอนนี้ผมก็เอา pickaxe ไม่ใช่เอา pickaxe ดิเอาถ่านก็พอแล้วแหละ นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะพังแล้วนะครับ โอเค อุ้ยได้ทองไอ้ไม่ได้ได้ทองที่ถ่านมาเยอะทองบ้าอะไรเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เออเออแล้วนะครับผมนี่ โอเค อันนี้ป้ายเก็บผมอยากได้ อ่าทิ้งอะไรดีวะเนี่ยทิ้งนี่ไปแล้วกันนะครับนะ โอเคเราจะเริ่มสร้างบ้านด้วยนะใช่แล้วเดี๋ยวเราต้องการอ่าเตาผิงนะครับนะ มันต้องประมาณเท่าไหร่วะไม่รู้เอามาเผื่อกันเอามาสักสิบอันเนาะอืมอย่างนั้นก็จะได้ดาบด้วยถ้าเกิดมันแปดอันก็อีกสองอันก็ทำเป็นดาบอืมได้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 เออได้อยู่ จัดไปครับตอนนี้ฟ้ายังสว่างเรายังไม่จบคลิปเท่านั้นนะครับอืมเพราะว่าฟ้ามันยังสว่างอยู่ นะครับนะคลิปนี้ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับพี่จะสัญญาว่าพี่จะทำผลงานอย่างดีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมจากเต้เซนไฟเยอร์นะเออก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่กันได้เนาะดีมคุงนะไม่ติดตามไม่เป็นไรนะครับขอแค่ดูช่องพี่เต้แล้วรักพี่เต้รักพี่แบบนี้ตลอดไปก็พอนะครับนะจัดไปเปิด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  อ่าจะพังแล้วสินะเจ้า pickaxe น้อยไม่เป็นไร พี่สร้างบ้านแบบย่อมๆพอนะถึงแบบว่าอย่างน้อยก็ภารกิจเราก็เสร็จไปแล้วลุล่วงนะครับด้วย pickaxe เมลอนหรือ pickaxe แตงโมนั่นเองนะครับนะก็คอนเทนต์ก็มีประมาณนี้แหละคือผมเพิ่งคิดได้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ อืมพี่กว่าจะคิดคอนเทนต์ได้เนี่ยเออกว่าจะได้กำเอ้ย ตัวอะไรวะ โกแกเอ้ยข้าไม่อยากฆ่าเจ้าเลยอืม เราอย่าเจอกันเลยดีกว่านะเพื่อนรัก เฮ้ยเราจะอยู่แบบนี้หนาวๆไปไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วมันหนาวเกิน โอเคมาตรงนี้หน่อยโอ้โหอากาศค่อยเย็น เฮ้ยสบายมันจะได้แบบว่า ดูเป็นธรรมชาติดีและอีกอย่างคือแบบ จากเป็นหวัดนี่น่าจะหายเลยนะถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ยชีวิตดีดี เออพังจนได้ ไม่นะ ขอความเห็นใจด้วยครับ ขอความเห็นใจด้วยครับโอ้โหเอ้ยเต้นเออเออเอออาจจะอาจจะเออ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 ก็อยากจะเต้นอีกเนาะแทนที่จะร้องไห้ดันเต้นเฉยเลย ไม่เป็นไร เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยขึ้นเลยว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเออไป ลุย ลุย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 จะมืดแล้วเราต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จสิ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยอยากได้ที่โล่งๆเฮ้ยเจอแล้ว โอเค ได้ที่โล่งแล้วครับ นี่ไงเราจะสร้างบ้านตรงนี้กันนะครับผม นี่สร้างบ้านกลางนี่ไปเลยดีป่ะเอ้ยได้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  ปั๊บอันนี้ก็จะตกแต่งหน่อยนะเป็นสี่คูณสี่พอมั้ง อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะจะปั๊บ อ่า สี่ หนึ่งสองสี่ เออมันเล็กไปแต่ก็ดูดูดีนะอาจจะดูดีก็เป็นได้ เออหมดอาจจะอะแล้วเรามีแค่นี้อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำเป็นบันไดขึ้นไปก็ได้เออเจ๋ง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  นี่ไงอย่างนี้ก็ได้เออปั๊บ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  อันนี้ก็จะเป็นแบบยังไงดีอะ เอาต้นโอ๊กมาช่วยด้วยก็ได้ นะเออเอามาช่วยช่วยกันนะเออเรา ธรรมชาติต้องช่วยช่วยกันถือว่า มันจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติเราแต่ก็ น่าช่วยเราได้เยอะเพราะฉะนั้นต้องเราต้องมาช่วยเรานะ โอเคปุ๊บปุ๊บอยู่ไหน โอ้อยู่ฝั่งนู้นเหรองั้นนี่เอามาทับก็คงไม่มีใครรู้หรอกมั้งเออไม่มีใครรู้แล้วแค่เนี้ย ปะโท นี่ไงป้าบได้มายี่สิบเลยนะ ก็จะเป็นยังไงดีอะ ทางเดินมันเหรอ เอ่อเอ่อเอ่อช่วยท่านผู้ชมช่วยกันคิดหน่อยครับว่าเป็นอะไรดีนะครับนะแต่เราจะทำเป็นบันไดเออทำเป็นบันได เฮ้ยผมจะไปไงวะเนี่ยเออจะปั๊บนี่ครับบ้านติดนี่เลยเอ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว นี่ไงก็เป็นนี่ไปเลยดินี่ไงเออ <coughs> เนี่ยเป็นนี่ไปเลย เนี่ยเออง่ายๆนะครับ easy ดีครับเรียบร้อยจริงด้วยอ้าวอาจจะนี่ไงได้แล้ว เราจะเผาตรงนี้นี่ครับตามคาดครับเราจะเหลือสองอันนะครับก็ถือว่าได้ได้อยู่นะ โอเคทองทองบ้าเลยอีกแล้วผมชอบเรียกผิด เอามาปิ้งเอออันนี้ก็ทำเตียงนอนที่กำลังจะนอนเร็วๆนี้ โอ้ยรู้สึกง่วงนอนเหลือเกินแต่เราต้องทำต่อไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำต่อสินะเฮ้ย ชีวิตเรานี่มันต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะนะ ไม่เป็นไร ก็จะอาจจะเอ้ยจนได้ นี่ไง นี่ไง เสร็จแล้วบ้านของเราถึงจะเปียกหน่อย เราต้องเดินกันเอ้ยอะไรเนี่ย การเดินทางมันจะเปียกหน่อยนะ อืม นี่ไง ลงมาปุ๊บ แปะ <laughs> นี่เอามาวางตรงนี้ เฮ้ย รู้สึกง่วงเหลือเกิน อันนี้เราเก็บเป็นกล่องพอไหมไม่พอแล้วเนาะ เราปิดปิดเป็นบ้านเลยเลยกะ ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว ปิดเป็นบ้าน ปิดเป็นบ้าน เออ อันนี้ปล่อยไว้ เชิบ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 เตียง มานี่ เชิบเชิบ ไม่หมด นะ เราแบบว่าประกอบอะไรประกอบได้ก็ประกอบไป นี่ครับเตียงนอนนอนแม่งตรงเนี้ย โหดพอ แล้วเราขอกินให้อิ่ม แล้วเราก็จะนอนนะครับ เอ้ย โอเค ถือว่าคืนแรกเราผ่านไปได้ด้วยดีนะ เออ ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ โอ้ยเช้าแล้ว โอ้ย โอเคนะครับ ก็ภารกิจแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ pickaxe แตงโมนั่นเองนะครับนะ ก็นี่ครับ มีเพียบเลยนะครับ ก็สำหรับใครชอบคอนเทนต์นี้หรือคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเต้กับดีมคุงกันด้วยนะครับนะ เดี๋ยวพี่เต้กำลังจะมานะเร็วๆนี้นี่แหละนะครับนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ เต้เซนไฟเออร์แล้วก็ดีมคุงกันด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์กันด้วย คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะอย่าด่ากันเลยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ดีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม yeah.